โอเค นิ่งนิ่ง ไปยัง
การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านผู้ว่าการนะคะ ท่านผู้ว่าการดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ได้รับการประสานงานจากกองงานในพระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ ว่าท่านพระองค์ท่านต้องการแสดงความยินดีกับนักกีฬา ที่ ไปแข่งขันกีฬา olympics โดยเฉพาะน้องสองคนที่ได้รับเหรียญทองและเหรียญทองแดงนะคะ ก็ประสานงานมาอย่างท่านผู้ว่า แล้วก็ท่านผู้ว่าก็เห็นว่าน้องเทนนิสอยู่ที่กรุงเทพทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เลย ดำเนินการทางพิธีการเพื่อที่มอบ บัตร แสดงความยินดีของพระองค์ท่านให้กับน้อง แล้วก็ตอนนี้การกีฬาก็ได้ดำเนินการเพื่อที่จะส่งบัตรแสดงความยินดีอีกใบหนึ่งไปให้กับน้องแต้วนะคะ สุดาพรศรีสอนดีนะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยจะให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการค่ะ
ค่ะ วันนี้นิดครอบครัวและสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยค่ะ ก็รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่สมเด็จพระเทพค่ะ ได้พระราชทานการ์ดใบนี้มาให้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจที่จะทำให้นิดได้ทำผลงานที่ดีๆ ให้กับประเทศเยอะๆค่ะ ค่ะ ในข้อความก็เขียนมาว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณพาณิภัคที่ประสบความสำเร็จในกีฬา olympics ค่ะ ขอบคุณค่ะ